สวัสดีครับ คิดค่า R นะครับ วิธีคิดค่าความต้านทานนะครับ resistor นะครับ เพื่อมาเป็น R pull up นะครับ ให้กับ แอล อี ดี นะครับ วิธีคิดนะครับ เวลาใช้กับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ แอล อี ดี ควรใช้อย่าง Ultra แอล อี ดี นะ Ultra แอล อี ดี นะครับ เพราะ Ultra แอล อี ดี จะมีนี่นะ เวลาซื้อ แอล อี ดี ให้ซื้อแบบ Ultra แอล อี ดี นะครับ เพราะว่ามันจะมีความสว่างสว่างมากกว่า LED ธรรมดานะครับ ถึงประมาณ สิบ เท่านะครับ Ultra LED นี่สามารถใช้งานอยู่ในช่วง สอง มิลลิแอมถึง ยี่สิบ มิลลิแอมนะครับ มันจะสว่างถึงกว่า สิบ เท่าเลยนะครับ และ แอล อี ดี เนี่ยจะมีแรงดันตกคร่อมนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับ อ่า คือ อ่า ในไมโครคอนโทรลเลอร์ใช้ไฟ วี ซี ซี ห้า โวลต์ และ แอล อี ดี เราต้องการให้มีแรงดันตก ใน แอล อี ดี มีแรงดันตกคร่อมอยู่ที่ตัวมันนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับ จึงจะสามารถสว่างนะครับ แล้วต้องการให้มีกระแสไหลผ่าน แอล อี ดี ที่ แปด มิลลิแอมป์นะครับ เราต้องการคิดค่า R นะ pull up นะครับ ที่จะมาให้กับ LED นะครับ R pull up คือตัวนี้นะครับ เราต้องการรู้ว่าจะใช้ค่าเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น Ultra LED นะครับ แอล อี ดี นะครับ ใช้สอง สองตัวนี้นะครับ ขาหนึ่งต่อเข้าที่ สามสิบสี่ นะครับ พอร์ตศูนย์นะครับ ขา ขาหนึ่งก็มาต่อเข้าที่นี่นะครับ ต่อลงกาวนะครับ ขาบวก ถ้าอย่างนี้เราต้องเขียนให้มันเป็น logic หนึ่งนะครับ มันจึงจะติดนะครับ ถ้าเกิดเป็น logic ศูนย์มันจะเป็น ground นะครับ มันจะดึง ดึงไฟจากตรงนี้นะครับ ดึงไฟจากตรงนี้นะครับ มาเข้าตัวมัน ถ้าถ้าเราเขียน logic ศูนย์มันจะเป็นกระแส sink นะครับ อ่าพอเป็นกระแส sink เนี่ยมันก็จะดึงไฟจากตรงนี้นะผ่าน R จำกัดกระแสนะแล้วเข้ามาในนี้นะครับ แล้วก็ แล้วก็มาลง ground ตรงขา ยี่สิบ นะครับ เรียกว่ากระแส sink นะครับ แล้ว แอล อี ดี จะไม่ติดนะครับ เพราะเราเอาขั้วเอาขั้ว anode นะครับ อันนี้คือขั้ว anode นะครับ มาต่ออยู่กับขานี้ สามสี่ นะครับ มันก็จะไม่ติดนะครับ เพราะ ground กับ ground ไม่เกิดแรงดันตกคร่อมนะครับ ground กับ ground นี่ก็ ground นี่ก็ ground ไม่ไม่ติดนะครับ แล้วมันจะดึงกระแสเข้าไปในตัวมันเองแทนนะครับ เพราะฉะนั้น จึงเป็นที่มาของการใช้ Ultra LED นะครับ เพราะว่าถ้าเรา กำหนดตรงนี้ไป สิบ มิลลิแอมป์ประมาณไป สิบฝ่ามิลลิแอมป์นะครับ มันก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเราสั่งให้ LED ดับ มันจะมีกระแสเข้ามาในนี้ สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งเป็น load นะครับ เกิดภาระกับตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ซึ่งใน Data Sheet บอกว่ากระแส sink ไม่ให้เกิน สิบ มิลลิแอมป์นะครับสำหรับ เอ ที แปด เก้า เอส เอส ห้าสิบสอง นะครับ หรือ เอส ห้าสิบเอ็ด หรือ เอ ที แปดเก้า เอส แปดสองห้าสอง แปดสองห้าสาม คือ ไอ ซี สี่สิบ ขานะครับ มันส่วนใหญ่ก็ไม่ให้เกิน สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ต่อหนึ่งขานะครับ sink เข้ามาไม่เกิน สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ถ้าเกิน สิบ มิลลิแอมป์เขาก็ไม่รับประกันนะครับ ใน Data Sheet บอกไว้นะครับ แต่ของเราคิดที่ แปด มิลลิแอมป์ครับ ผ่านนะครับ ผ่านคือขณะเราสั่งให้เป็น logic ศูนย์มันจะ sink เข้ามานะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ Ultra LED นะครับ เพราะเราจะได้ใช้คะแนนกระแสไม่ให้เกิน สิบ มิลลิแอมป์นะครับ แต่ถ้าเป็น เอ ที แปดเก้า ซี สองศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ยี่สิบ ขานะครับ มันจะสามารถ sink ได้ถึง ยี่สิบ มิลลิแอมป์เลยนะครับ อันนั้น sink ได้เยอะนะครับ อันนี้ sink ได้ สิบ มิลลิแอมป์ ส่วน ยี่สิบ ขา เอ ที แปดเก้า ซี ห้า อ่า สองศูนย์ห้าหนึ่ง sink ได้ ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ใน Data Sheet บอกนะครับ เอ่อ ทีนี้เราจะคิดค่าตัวนี้เราจะคิดได้ยังไงนะครับ เราต้องการให้มีกระแสไหลผ่านนะครับ ไหลผ่าน แอล อี ดี ตัวนี้ครับ แปด มิลลิแอมป์นะ ตัวนี้ก็ให้ไหล แปด มิลลิแอมป์นะครับ เอ่อ เราจะทำยังไงครับ อันนี้คือขา Open Drain นะครับ เมื่อเราเขียนเป็นหนึ่งจะไม่มีไฟออกมานะครับ มันจะเป็น อ่า ปล่อยว่างนะครับ ตัดสวิตช์ไฟออกเลยครับ ไม่มีไฟออกนะครับ ถ้าเราเซตเป็นหนึ่ง ถ้าเราเซตเป็นศูนย์ก็เป็น ground นะครับ ส่วนอันนี้ เป็นพอร์ตสองนะครับ พี สองจุดห้า เนี่ย อันนี้มี O O มี R ผู้หน้าภายในนะครับ เวลาเราเขียน logic เป็นหนึ่ง จะเป็นไฟออกมานะครับ แต่ไฟมันมีแค่ สิบ ไมโครแอมป์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันน้อยมากเราไม่ต้องเอามาคิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็ค่าของพอร์ตศูนย์ R จำกัดกับ R pull up นี่นะครับ กับพอร์ตสองนะครับ พี สอง เนี่ยจุดห้าเนี่ย กับพอร์ตสอง เอ่อก็คือใช้ R ตัวเดียวกันครับ เพราะว่ากระแสที่มันออกมาน้อย ไม่เราไม่เอามาคิดนะครับ แค่ สิบ ไมโครแอมป์ไม่เอามาคิดนะครับ เอ่อเสร็จแล้วเอ่อเราต้องการให้มีกระแสไหล แปด มิลลิแอมป์ ให้มาไหลแค่ แปด มิลลิแอมป์นะครับ เอ่อ เราจะคิดได้อย่างไรนะครับ อันนี้ วี ซี ซี ห้า โวลต์ใช่ไหมครับ อันนี้แรงดันตกคร่อม แอล อี ดี มีประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด โวลต์นะครับ แล้วก็เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาครับ เอา ห้า โวลต์ตั้งฮะ ห้า โวลต์แล้วก็ลบด้วยแรงดันตกคร่อม แอล อี ดี ตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดเจ็ด เท่ากับมีแรงดันตกคร่อม R ตัวนี้ สามจุดสาม โวลต์นะครับ อ่า ทีนี้เราก็สามารถคิดค่า R ได้แล้วนะครับ มีแรงดันตกคร่อม สามจุดสาม นะครับ แล้วก็มีกระแสไหล แปด มิลลิแอมป์นะครับ ที่เราต้องการนะครับ อ่า วิธีทำยังไงครับ มีสูตร สูตร อ่า หาค่านะครับ หาค่าความต้านทานนะครับ ส่วนหาค่าความต้านทานก็คือ R นะครับ เท่ากับ R เท่ากับ V หารด้วย I นะครับ V ก็คือ แรงดันตกคร่อมนะครับ I ก็คือกระแสที่ไหลผ่านนะครับ V หารด้วย I นะครับ R นะครับ เราก็ทำตามสูตรนะครับ R V ก็คือ สามจุดสาม โวลต์นะครับ แรงดันตกคร่อม R นะครับ สามจุดสาม โวลต์หารด้วยหารด้วย I ครับ I ก็คือ แปด มิลลิแอมป์นะครับโวลต์หารด้วยมิลลิแอมป์ได้ K โอห์มนะครับ เท่ากับ อันนี้หลักศูนย์ K นะครับ หลัก K หลัก K โอห์มนะครับ อันนี้หลักร้อยโอห์มนะครับ เท่ากับสี่ร้อย ไม่ใช่ครับ เดี๋ยวนะ สามจุดสาม โวลต์นะครับ แรงดันตกคร่อมนะครับ สามจุดสาม โวลต์นะครับ R pull up นะครับตกคร่อม สามจุดสาม โวลต์นะครับ หารด้วยหารด้วยเท่าไหร่ครับ หารด้วย แปด มิลลิแอมป์แปด เท่ากับ โวลต์หารมิลลิแอมป์ได้ K โอห์มนะครับ สี่ร้อยสิบสอง อ่านี่ก็คิดผิดอีกแล้ว สูตรหาความต้านทานนะครับ สูตรหาความต้านทานก็คือ R นะครับ R ก็คือ ความต้านทานนะครับ มีหน่วยเป็นโอห์มนะครับ V ก็คือโวลต์นะครับ มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ คือแรงดันตกคร่อมนะครับ มีหน่วยเป็นโวลต์นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือหารนะครับ เครื่องหมายหาร I ก็คือกระแสนะครับ มีหน่วยเป็นแอมป์นะครับ ทีนี้เราก็ทำการ คิดนะครับว่าจะใช้เท่าไหร่นะครับ เอาเครื่องคิดเลขขึ้นมาครับ อ่า สามจุดสาม โวลต์นะครับ แรงดันตกคร่อม R pull R pull up นะครับ สามจุดสาม นะครับ หารด้วยเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวนะ เอา R R แรงดันตกคร่อมเนี่ยตรงนี้นะ แรงดันตกคร่อม R เนี่ย สามจุดสาม โวลต์นะครับ อ่า แล้วก็หารด้วยกระแสอ่าหารด้วยกระแสนะครับ แปด มิลลิแอมป์นะครับ โวลต์หารมิลลิแอมป์ได้ K โอห์มนะครับ เท่ากับ อ่า สี่ร้อย อ่า เท่ากับอันนี้ โวลต์หารมิลลิแอมป์ได้ K โอห์มนะครับ อันนี้ก็คือหลัก K นะครับ อันนี้ก็คือหลักร้อยโอห์มนะครับ ก็หมายถึง สี่ร้อยสิบสองจุดห้า โอห์มนะครับ อ่า มาดูครับ เห็นไหมฮะ วี ซี ซี สามจุดสาม โวลต์หารด้วยกระแสไหลผ่าน แอล อี ดี นะครับ แปด มิลลิแอมป์นะครับ ได้ R pull up นะครับ สี่ร้อยสิบสองจุดห้า โอห์มนะครับ แต่ค่านี้ไม่มีขายนะครับ ก็ให้ใช้ สี่ร้อยยี่สิบ โอห์มไปเลยก็ได้ครับ หรือจะใช้ สี่ร้อย โอห์มก็ได้นะครับ อ่า ก็แค่นี้นะครับ ส่วนค่าวัตต์นะ เราต้องคิดค่าวัตต์ด้วยนะ เวลาซื้อจะได้ให้ อ่า resistor มันมีความทนทานนะครับ อ่า วิธีคิดค่าวัตต์นะครับ ก็คือสูตรมันนะครับ สูตรก็คือ P เท่ากับ V คูณด้วย I นะครับ P นี่ก็คือ กำลังงานนะครับ power นะครับ P ย่อมาจาก power กำลังงาน หมายความว่า มีหน่วยเป็นวัตต์นะครับ ส่วน V ก็คือ แรงดันตกคร่อมนะครับ แรงดันตกคร่อม resistor นะครับ ไอ้เครื่องหมายดอกจันก็คือคูณนะครับ I ก็คือกระแสนะครับ กระแสมีหน่วยเป็นแอมป์นะครับ เราก็เอา สามจุดสาม โวลต์นะครับ เดี๋ยวนะครับ แรงดันตกคร่อมตรงนี้นะครับ รอ ห้า โวลต์ตั้งนะครับ ลบด้วยแรงดันตกคร่อม แอล อี ดี หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ได้ สามจุดสาม นะครับ อ่า แล้วก็เอา สามจุดสาม ตั้งเลยครับ เราจะคิดค่า power นะครับ ค่าค่าวัตต์นะครับ สามจุดสาม ตั้งนะครับ เสร็จแล้วก็คูณนะครับ คูณด้วยกระแสนะครับ กระแสมันมี แปด มิลลิแอมป์นะครับ อ่า คูณมิลลิแอมป์ได้ อ่า โวลต์คูณมิลลิแอมป์ได้มิลลิวัตต์นะครับ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหกจุดสี่ มิลลิวัตต์นะครับ อ่า แต่ในท้องตลาดไม่มีขายนะครับ อ่า resistor อ่า เดี๋ยวนะ อ่า ในท้องตลาดมันมีต่ำสุดแค่ หนึ่งส่วนแปด วัตต์นะครับ ไม่ใช่ อ่า ใช่ หนึ่งส่วนแปด วัตต์นะครับ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิวัตต์นะครับ หนึ่งส่วนแปด วัตต์นะครับ หมายความว่าเอาหนึ่งวัตต์ตั้งครับ หารด้วยแปดครั้งครับ หารด้วยแปด ก็จะได้ ก็เมื่อหนึ่ง อ่า ก็จะได้ ก็จะได้นะ นะ อันนี้ อันนี้วัตต์นะครับ อันนี้ก็ร้อย หลักร้อยมิลลิ หลักร้อยมิลลิวัตต์ เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิวัตต์ครับ แต่หนึ่งส่วนแปดก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิวัตต์นะครับ เล็กสุดนะครับ ก็ใช้ค่านี้เลยครับ ทนทานแน่นอนครับ ทีนี้ผมก็จะใส่ค่าอะไรนะครับ ที่คิดได้นะครับตรงนี้ เอาเป็น สี่ร้อย นะครับ ยี่สิบ โอห์มนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ แล้วก็ สี่ร้อยยี่สิบ โอห์ม แล้วก็กี่กี่วัตต์ครับ อ่า ร้อย ร้อยยี่สิบห้า มิลลิวัตต์นะครับ ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์นะครับ มิลลิวัตต์ สี่ร้อยยี่สิบ โอห์ม ให้ใช้ค่า สี่ร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ ใช้ สี่ร้อยยี่สิบ โอห์ม ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์นะครับ ให้ใช้ยี่ สี่ร้อยยี่สิบ โอห์ม ยี่สิบห้า มิลลิวัตต์นะครับ อ่า ไม่ใช่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิวัตต์ อ่า เนี่ย สี่ร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ มิลลิวัตต์นะครับ หรือเซนหนึ่งศูนย์แปดนะครับ ให้ใช้ค่านี้ใส่ลงไป ก็โอเคแล้วครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ เพราะกระแสซ้อนมันมันนิดเดียวนะครับ กระแสซ้อนเมื่อเราเขียน logic หนึ่งนะครับ มันก็จะเกิดกระแสซ้อนนะครับ เมื่อเกิดเมื่อเราเขียน logic ศูนย์มันก็จะเกิดกลายเป็นกระแส sink นะครับ อ่า นี้มันมี R pull up ก็จริงนะครับ แต่มันสูงนะครับ ค่ามันสูง ออกมาแค่สิบไมโครแอมป์เท่านั้นเองครับ ไม่ต้องเอามาคิด ก็ใส่ค่าเดียวกันเลยนะครับ อ่าใส่ค่าเดียวกันเลยนะครับ ใส่ค่าเดียวกันนะ สี่ร้อยยี่สิบ โอห์ม นะ ตัวนี้ก็ สี่ร้อยยี่สิบ โอห์มนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิวัตต์เหมือนกันตามที่คิดนะครับ อ่า ปลอดภัยด้วยนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เมื่อเราสั่ง LED หยุดนะครับ สั่ง LED ติดเราก็ต้องเขียนให้เป็น อ่า logic หนึ่งนะครับ เมื่อเป็น logic หนึ่งปุ๊บ ไฟก็จะวิ่งจากตรงนี้นะครับ เอาไฟจาก ห้า โวลต์มานะครับ จากแหล่งจ่ายเลยนะครับ ผ่าน R จำกัดกระแสนะครับ แล้วก็มาผ่าน แอล อี ดี นะครับ แล้วมาลง ground นะครับ อันนี้ก็เช่นกันครับ ผ่าน วี ซี ซี ห้า โวลต์มาจำกัดกระแสนะครับ แล้วก็ผ่าน แอล อี ดี แล้วก็ลง ground เหมือนกันนะครับ LED ก็ติดนะครับ ที่ แปด มิลลิแอมป์นะกระแสวิ่งสว่างแล้วครับ สว่างมากเลยนะ เพราะเป็น ultra LED ทีนี้เราจะสั่งให้ LED ดับ แล้วก็เขียน logic เป็นศูนย์นะครับ มันก็จะกลายเป็น ground นะครับ ตรงนี้ มันก็เท่ากับต่อ ground ขึ้นมาเลยครับ ต่อ ground ขึ้นมานี่เลย เมื่อเป็น ground ปุ๊บ ไฟ วี ซี ซี ห้า โวลต์นะครับ ผ่าน R จำกัดกระแสนะครับ แล้วก็วิ่งเข้ามาในนี้เลยนะครับ วิ่งเข้ามาในนี้อีกชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มาลง ground ในนี้นะครับ อันนี้ปลอดภัยครับ เพราะเราคิดแค่ แปด มิลลิแอมป์นะครับ ผ่านเข้ามาในนี้เสร็จแล้วมันยังมีความต้านทานภายในด้วยนะครับ มันไม่ใช่ resistor นะครับ แต่มันเป็นความต้านทานนะครับ ที่เกิดจาก อาจจะเกิดจาก อ่า ที ที แอล อะไรเนี่ย ทรานซิสเตอร์ นะครับ ถ้าถ้าไม่ผิดนะ อาจจะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับ ความต้านทาน มันจะเวลาทำงานมันจะมีความต้านทานจำกัดกระแสไว้ในตัวมันด้วยนะครับ แล้วมันก็จะไหลนะอีกชั้นหนึ่งนะครับ คือปลอดภัยครับ เราทำกระแสต่ำๆนะครับ เอ่อ ก็ไม่มีอะไรเลยครับ คือตรงนี้มันแปดมิลลิแอมป์ใช่ไหมครับ แต่พอมันไหลเข้ามาในนี้มันก็มีความต้านทานอีกชุดหนึ่งนะครับ จำกัดกระแสไว้ก่อนลงกาวนะครับ หมายความว่ากระแสที่จะไหลเข้ามาในนี้ มันก็ไม่ถึงแปดมิลลิแอมป์แล้วนะครับ เพราะมันมีตัวดักอีกตัวนึงอยู่ในนี้ เป็นความต้านทานนะครับ ไม่ใช่ resistor นะครับ แต่เป็นความต้านทาน ไม่ใช่ตัว resistor นะครับ แต่เป็นความต้านทาน อ่า เข้ามากั้น มันก็จะไม่ถึงแปดมิลลิแอมป์นะครับ ตรงนี้มันแปดมิลลิแอมป์ก็จริง แต่เวลามันเข้าตรงนี้นะครับ อาจจะไม่เป็นแปดมิลลิแอมป์แล้วมันจะเป็นเท่าไหร่ อ่าอย่างอย่างอย่างอ่า เอ ที สี่สิบขานะ เอ ที แปด เอส แปดสองห้าสอง และหลายๆเบอร์นะครับ มัน เอ ที แปดเก้า เอส สองห้าสอง นะครับ ทำการวัดนะครับ อ่า มันจะมีกระแส sink เท่าไหร่ครับ เวลาสั่งเป็น sink เนี่ยมันจะมีกระแสถ้าเอาห้าโวลต์จี้ตรงๆเข้าไปเลยนะครับ กระแส sink ของมันความต้านทานภายในเนี่ยมันจะ ความว่า มันสามารถ sink ได้สูงสุดนะครับสิบเก้ามิลลิแอมป์นะครับที่พอร์ตศูนย์นะครับที่พอร์ตศูนย์ทั้งพอร์ตเลยนะครับ ขาไหนก็ได้นะขาละสิบเก้ามิลลิแอมป์นะครับลองเช็คดูแล้วนะครับขาหนึ่งเนี่ยมีสิบเก้ามิลลิแอมป์นะครับ sink ได้สิบเก้ามิลลิแอมป์ทุกขาเลยนะครับ ไม่ไม่ sink ได้นะครับ ใน data ที่ data ที่บอกให้ได้สิบมิลลิแอมป์นะครับ ถ้าเลยไม่รับประกันพังนะครับอาจจะเสียเกิดความร้อนสูงนะครับเขาสั่งว่าไม่ให้เกินสิบมิลลิแอมป์ แต่ถ้าเราช็อตตรงเนี่ย วัดกระแสได้สิบเก้ามิลลิแอมป์ทุกขานะครับ เวลาวัดวัดได้สิบเก้ามิลลิแอมป์แต่เวลาใช้ห้ามใช้เต็มที่นะครับให้ใช้แค่สิบมิลลิแอมป์อย่าให้เกิน เอ่อมันมีสิบเก้ามิลลิแอมป์หมายความว่าความต้านทานภายในเท่าไหร่ครับ เอ่อสิบเก้ามิลลิแอมป์ ห้าโวลต์นะครับหารสิบเก้ามิลลิแอมป์ อ่า อ่าห้าโวลต์นะครับ หารด้วยสิบเก้ามิลลิแอมป์ โวลต์หารมิลลิแอมป์ได้ K โอห์ม อันนี้หลัก K โอห์มอันนี้หลักร้อยโอห์ม ร้อยหกสิบสามโอห์มมันมีความต้านทานภายในอยู่ตรงนี้สองร้อยหกสิบสามโอห์ม เฉพาะพอร์ตศูนย์นะครับ สองร้อยหกสิบสามโอห์มนะครับบวกอีกสี่ร้อยยี่สิบเดี๋ยวนะ สองร้อยหกสิบสามโอห์มนะสองร้อยหกสิบสามโอห์มบวกอีก สี่ร้อยยี่สิบนะครับ เราจะลองดูว่ามันจะเข้าไปเท่าไหร่ครับเวลาเราสั่งเป็น logic ศูนย์นะครับ บวกเข้าไปกลายเป็นหกร้อยแปดสิบสามโอห์มนะครับ ทีนี้เอาห้าโวลต์ตั้งเราเราอยากจะรู้ <coughs> ว่ามันกินกระแสเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เราก็เอาโวลต์ตั้งนะครับ โวลต์หารโอห์มได้กระแสนะครับ ห้าโวลต์ หารด้วยโอห์มนะครับเมื่อกี้หกร้อยแปดสิบสามใช่ไหมครับ หมายความว่ามีกระแสเข้าไปเท่าไหร่ครับ เจ็ด อ่าโวลต์หาร โวลต์หารโอห์มได้แอมป์นะครับ โวลต์เมื่อกี้หารโอห์มนะครับได้แอมป์อันนี้หลักศูนย์แอมป์ อันนี้หลัก ร้อยมิลลิแอมป์หลักสิบมิลลิแอมป์ หลักมิลลิแอมป์นะครับอันนี้เจ็ดมิลลิแอมป์ เจ็ดจุดสามมิลลิแอมป์นะครับ หมายว่ากระแสมันจะเข้าไปตรงเนี้ยมันก็จะมีเจ็ดสิบสาม มิลลิแอมป์ เอ้ยไม่ใช่เจ็ด เจ็ดมิลลิแอมป์ ถูกไหม อ่าเมื่อกี้ความต้านทานภายในนะครับ คิดได้ตะกี้สองร้อยหกสิบสามเนี่ยเอาตั้งใหม่ สองร้อยหกสิบสามนะครับ หารดูอ่าเดี๋ยวเอาโวลต์ตั้ง โวลต์ตั้งโวลต์ก็คือห้าโวลต์นะครับ วี ซี ซี ห้าโวลต์ หารด้วยอ่า สี่ร้อยยี่สิบกับสองร้อยหกสิบสามก็เป็น อ่าหกร้อยแปดสิบสาม หารด้วยหกร้อยแปดสิบสามโอห์มนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ มีกระแสไหลผ่าน เจ็ด มิลลิแอมป์นะครับ โวลต์หารโอห์มได้แอมป์อันนี้หลักแอมป์ ร้อยมิลลิแอมป์สิบมิลลิแอมป์อันนี้หลักมิลลิแอมป์เจ็ดมิลลิแอมป์ครับ เจ็ดจุดสาม มิลลิแอมป์ นะครับ จะไหลเข้าไป ซึ่งก็ไม่เกินสิบมิลลิแอมป์นะครับ ปลอดภัยนะครับ
ส่วนพอร์ตสองนะครับ อันนี้คือพอร์ตสองนะครับ ใน เอ ที แปดเก้า เอส นะครับ แปดสองห้าสอง นะครับ ผมได้ลองทำการวัดแล้ว มันจะมีกระแส sink นะครับ กระแส sink ก็คือไฟจากภายนอกนะครับ ไหลเข้ามา ไหลเข้ามาในตัว นะครับ เอ ที แปดเก้า เอส แปดสองห้าสอง นะครับ แล้วก็มีความต้านทานนะครับ ผ่านความต้านทานจับกระแสไว้ชั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็มาลง ground นะครับ เรียกว่ากระแส sink ครับ ผมได้ลองวัดแล้วกระแส sink เนี่ย จะมีจะมีจะมีสามสิบหกมิลลิแอมป์นะครับ สามสิบหกมิลลิแอมป์ ดังนั้นหมายความว่า ถ้าเราเอาห้าโวลต์นะครับ วี ซี ซี ห้าโวลต์นะครับ วัดกระแสโดยเอา วี ซี ซี ห้าโวลต์นะครับ แล้วก็ต่อเข้าในต่อเข้าที่ขาขา ของพอร์ตสองนะครับ เอ่อแต่ละขาเนี่ยจะมีสามสิบหกมิลลิแอมป์นะครับ จะมีสามสิบหกมิลลิแอมป์นะครับ ไหลไหลลง ground นะครับ กระแสเนี่ยได วี ซี ซี นะครับ ต่อตรงๆนะครับ จะมีกระแสไหลผ่านนะครับ ขา ของพอร์ตสองนะครับ แต่ละขาเนี่ยจะมี สามสิบหกมิลลิแอมป์ครับ ดังนั้น ความต้านทานภายในเท่าไหร่ครับ เอาห้าโวลต์นะครับ หารด้วยสามสิบหกมิลลิแอมป์นะครับ โวลต์หารมิลลิแอมป์ด้วย K โอห์มครับ นี่หลักศูนย์ K ครับ อันนี้หลักร้อย ร้อยร้อยโอห์มครับ ร้อยสามสิบแปดจุดแปดโอห์มครับ ก็ตีว่าร้อยสามสิบเก้าโอห์มครับ ก็ตีว่ามันมีร้อยสามสิบเก้าโอห์มนะครับ ความต้านทานภายในนะครับ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น R resistor นะครับ เป็นอย่างอื่นก็ได้ ที่มาจำกัดกระแสนะครับ อ่าสามอ่าเท่าไหร่นะ ร้อยสามสิบเก้าโอห์มนะครับ ทีนี้เราก็เอาอยากจะรู้ว่าเวลาเรา สั่งให้ แอล อี ดี ดับนะครับ เขียนตรงนี้เป็น logic ศูนย์ปั๊บมันเป็น ground นะครับ มันก็จะดึงไฟห้าโวลต์เนี่ยลงมาที่ตรงนี้แล้วมาลง ground ในนี้นะครับ LED ก็จะดับนะครับ ที่พอร์ตสองนะครับ ขา P สองจุดห้านะครับ เราลองมาคิดสิครับว่ากระแสมันจะไหลมาเท่าไหร่ครับ อ่า สี่ร้อยยี่สิบ โอห์มเหมือนกันนะครับ R ตรงนี้ใช้ สี่ร้อยยี่สิบ โอห์ม สี่ร้อยยี่สิบ โอห์มตั้ง อ่าเดี๋ยวนะหาหา เราจะหาค่ากระแสนะครับ หาค่ากระแสเอาห้าโวลต์ตั้งครับ I เท่ากับ V หารด้วย R นะครับ ห้าโวลต์หารด้วย R เท่าไหร่ครับ ที่ร้อยสามสิบเก้าโอห์มนะครับร้อยสามสิบเก้ากับสี่ร้อยยี่สิบโอห์มนะครับร้อยสามสิบเก้ากับสี่ร้อยยี่สิบโอห์มก็คือห้าร้อยห้าสิบเก้าโอห์มนะครับหารด้วยห้า ห้าห้า ห้าห้าเก้า หารด้วยห้าร้อยห้าสิบเก้าโอห์มนะครับก็ได้กระแสแล้วครับ อ่าโวลต์หารโอห์มได้แอมป์นะครับอันนี้หลักแอมป์ อันนี้หลัก ร้อยมิลลิแอมป์ หลักสิบมิลลิแอมป์ หลักมิลลิแอมป์นะครับ แปดจุดเก้า มิลลิแอมป์นะครับ แปดจุดเก้า มิลลิแอมป์ อันนี้ ปรากฏว่าเป็นไงครับได้กระแสมากขึ้นนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ผ่านมาตรงนี้แค่แปดมิลลิแอมป์นะครับ ถ้าสั่งติดเนี่ยแปดมิลลิแอมป์นะครับพอสั่งเดี๋ยวนะฮะ ในตอนแรกเราสั่งตรงนี้เป็น logic หนึ่งนะครับ มันติดเลดไฟนี่จะวิ่งมานี่ได้นะครับ จะมีกระแสไหลผ่านแค่แปดมิลลิแอมป์นะครับ ตรงกลางนี้นะครับแต่พอเราสั่งดับเป็น logic ศูนย์นะครับ มันก็จะ เป็น ground นะครับ แอล อี ดี ก็จะไม่ติดนะครับแล้วไฟห้าโวลต์เนี่ยมันก็จะไหลนะครับ มาลงกาวในนี้นะครับ ที่ขายี่สิบนะครับ ไหลมาที่ แปดจุดเก้า มิลลิแอมป์นะครับเป็นไงครับมันกินกระแสมากขึ้นนะครับเป็นภาระนะครับทำให้เกิดภาระ มันไม่เท่ากันแล้วนะครับ เวลาไฟติดจ่ายแปดมิลลิแอมป์เวลาไฟดับ กระแสวิ่งเข้ามาที่ตัวมัน นะครับ วิ่งเข้ามาที่ตัวมันลงกาวนะครับ เวลาดับวิ่งเข้ามาที่ตัวมันลงกาว นะครับ ผ่านความต้านทานภายในนะครับแล้วก็มาลงกาว ปรากฏว่ากินกระแสเท่าไหร่ครับ แปดจุดเก้า มิลลิแอมป์ ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับ กินกระแสไม่เท่ากันนะครับ ทำให้ตัวนี้เกิดภาระขึ้นอีกจุดเก้ามิลลิแอมป์เอ๊ะอีก อีกเท่าไหร่ฮะ จุดจุดเก้าจุดเก้า จุดเก้ามิลลิแอมป์ ร่วมหนึ่งมิลลิแอมป์นะครับมีภาระอีกร่วมหนึ่งมิลลิแอมป์นะครับซึ่งไม่สมควรนะครับ ดังนั้นจึงไม่สมควรใช้เป็น R pull up ให้กับ ตระกูล เอ็ม ซี เอส ห้าสิบเอ็ด นะครับ เราไม่ควรใช้ R pull up นะครับ มาทำต่อให้ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งไม่สมควรนะครับ
ไม่สมควรเอา R pull up นะครับ มาเพิ่มกระแสให้ แอล อี ดี อย่างนี้นะครับ เพราะว่า นะครับข้อเสียอีกอย่างนึงนะครับคือ เวลาเราให้เลดติดนะครับหลัง logic เป็นหนึ่งนะครับ เลดก็จะติดนะครับ มันก็กินกระแสเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ แต่เมื่อเราสั่งให้เป็น ground นะครับ logic ศูนย์นะครับสั่งให้เป็น logic ศูนย์นะครับเพื่อให้เลดดับนะครับ มันก็ยังกินกระแสอีกนะครับ กินกระแสจากตรงนี้ไหลลงมา เข้ามาในตัวไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับแล้วก็มาลงกาวอีก หมายความว่ากินกระแสทั้งขึ้นทั้งล่องเลยครับทั้งติดก็กินดับก็กินนะครับ ไม่สมควรเอามาใช้เป็นอย่างยิ่งนะครับให้ใช้เป็น R sink นะครับ R มาต่อที่ตรงนี้แทนนะครับ จำกัดกระแสนะครับเวลาติด เวลาติดก็กินกระแสไปตามปกติครับแต่เวลาดับ มันจะไม่กินกระแสครับ เมื่อเวลาดับมันจะไม่กินกระแสนะครับ แต่เราต้องกลับขั้วนะครับไอ้ขั้วเนี้ยคาโทดเอามาไว้ข้างในแอโนดไปไว้ข้างนอกนะครับแล้วไอ้ตรงนี้ต่อลงกาวใช่ไหมครับเราก็ต้องไปต่อลงต่อไปที่ไฟแทนครับ กลับทางนะครับต้องทำกลับทางนะครับ เอ่อแล้วมันจะติด เวลาติดกินกระแสปกตินะครับแต่เวลาดับ มันจะไม่กินกระแสนะครับซึ่งดีกว่ามากนะครับ ประหยัดพลังงานและไม่เกิดความร้อนขึ้นในวงจรนะครับ ติดตามบทต่อไป ขอบคุณครับ